ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาชมแปลงหญ้าเนเปียนะครับ เนเปียเป็นหญ้าช่วงหน้าแล้งครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ได้เอาน้ำใส่ไว้ครับ ครับ ได้ตัดไปบดให้งัวแล้วหลายรอบแล้วครับ ของสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ เพิ่นเป็นสมาชิกวิสาหกิจนะครับ นี่ครับ บริเวณที่เพิ่นได้ปลูกไว้ครับ ก็ถือว่าเพิ่นก็ นี่ครับ การดูแลนะครับ ถือว่าเป็นการดูแลเป็นสิ่งที่สำคัญครับ กอใหญ่ครับ แตกกอนี่ครับ เป็นเนเปียนะครับ ในช่วงต้นเดือนกุมภาครับ นี่ครับ ปลูกไว้ เพิ่นปลูกทั้งเนเปีย ทั้งหญ้าแพงโกลา แล้วก็หญ้าในนะครับ สามชนิดนะครับ ที่เพิ่นปลูกอยู่นะครับ นี่ครับ ปลูกไว้สามชนิดนะครับ อันนี้เป็นหญ้าเนเปียครับ กอใหญ่ เขียวงามครับ นี่ครับ เนเปียเขียวๆ การดูแลนี่แหละครับ บ่ว่าหน้าใดครับ ถ้ามีการดูแลหรือว่าการเอาใจใส่นะครับ งามนะครับ งามตลอดเลยนะครับ นี่ครับ ช่วงบรรยากาศช่วงแลงครับ เอางัวเข้าคอกแล้วนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับ ได้มาเยี่ยมสมาชิกครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับ เป็นแปลงหญ้าเนเปียครับ นี่ครับ เขียว นี่ครับ หญ้าในเพิ่นก็ตัดให้กินเรื่อยๆครับ สลับกันนะครับ นี่เพิ่นก็สิได้มาตัดไปอีกแล้วครับ นี่ เนเปียนี่ครับ เขียวงาม อยู่กับใกล้ๆบ่อโซลาร์เซลล์นะครับ เพิ่นก็เอาน้ำใส่ไว้ตลอดนะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ